ขึ้นง่าย
หลังจากที่เราเดินแห้วมาหลายกิโลแล้วก็มาเจอหนึ่งต้น
ง่ายเลยนะ
แต่ว่าสูงมากเราจะขึ้นไปเอายังไง
หยาบนั่นน่ะ
ไป
ล้างมือน่ะ
หาทางขึ้น
อ๋อ
เอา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 ตัวคิด
เอาตัวที่ฉันไม่เห็นอีก
เอาขึ้นไร
ชันมากหาทางขึ้นก่อน
ขึ้นแล้วต้องเอาหมอกแพ้ไว้นะไปลงมาขึ้นเอาปุยเป๋าขึ้นได้เออ
นู่น
เอามาเนาะปุยนั่นเอาเอาเนี่ยมาใส่
ไปหัวนั่นนะโย่
เออเอาเนี่ยมานะ เอาดิเอาขึ้นให้นักก่อนนะ เอาแผ่นโคนไหล
ทาง ทางขึ้นลำบากครับลำบากแห้ง
หลับตากำดวงมันนะ เลือกชี้มือจริงๆไปทางไหนเนี่ย
เป็นไงบ้าง
เปรี้ยว
เปรี้ยว
เหมือนเมื่อกี้
เหมือนเมื่อกี้เอาเอาแล้วเอาเลย เรากลัวเราไม่เจอต้นอีกเอาเลย
ต้นนี้ไม่ค่อยดีแป้ง
ฮะ
แรง
โอ้มันเน่ามันเป็นรอยกระรอก รอยกระรอกมากิน เน่าทิมเบิร์ดหน่อย
อืมเปรี้ยวมาก ไม่เอาไม่เอา
ฮะ
เปรี้ยว ชิมดู
เดี๋ยวเดี๋ยวชิมดูก่อน
เปรี้ยวมาก เปรี้ยวกว่าที่เมื่อกี้ เดี๋ยวยิ่งหา
หวานอยู่นะ ได้รสชาติหวานอยู่
เออมามาได้เอาแต่มันแมงมากนะเนี่ย
เออก็แมงมันเน่าอยู่เดี๋ยวเก็บเอาเฉพาะ เอาได้ไหมเลือกก็ดูเห็นเหรอ
โอ้หลายพวงเหรอ
โอ้ มันเน่า
ไม่ค่อยดี
อืม
นิดหน่อยก็พอ
เอา
โอ้ไม่ดีข้างในไม่ดี
ฮะ
เราว่าไม่เอาดีกว่า
ถ้าไม่ดีก็
พอละ
อ่า
เอาอันไหนก็ไม่
นี่เราก็เดินมาเจอต้นหมากสีแดงนะฮะจาก <laughs> ที่เราเก็บสีเหลืองมาแล้วแล้วก็
ไม่ใช่เนี่ยนี่นะต้นเนี่ย
มาเก็บสีแดงนะครับ เดี๋ยวจะเอาลงมาให้เบิ้ง เพราะดูว่ามันสีหวานหรือสีส้มเนาะ พี่ต้นหนึ่งอันนี้ต้นน้อย อันนี้มันยังไม่โตนะพี่เนาะ โตไหม
โอ้นี่แหละ
ฮะ มันโตสุดหรือยังเนี่ย
สุดแล้ว
มันสีนี่เหรอ แต่ว่าเปรี้ยวนะ
เปรี้ยวมาก ปอด
เปรี้ยว เปรี้ยวเดี๋ยวชิมเบิ่งกันแดงกัน เดี๋ยวชิมดูลูกแดงก่อน อันนี้สีมันหมดออกจะเปรี้ยวหน่อย ลองชิมสีแดงดู
อ๋อมันตีอ่างออกหูเมานะ
<laughs> เปรี้ยว อืม สม สมแห้ง
สองเนาะ ยังข้อนั้นบ่เนาะเอ๊ะ
ไปขึ้นไปเบื้องต้นต่อไป เจอ ต้นนี้สีเหลือง ยังไม่สุกเท่าไหร่แต่ก็อยากจะลองชิมดูสักสองลูกดีกว่า ถ้าคนชอบเปรี้ยวก็กินได้นะฮะมันก็เปรี้ยวธรรมดาปกติกินกับน้ำพริกได้ อืมเปรี้ยว สูสีกันก็อันสีแดง สีขำ ดกอยู่เด้ ต้นนี้ก็ดกอยู่เด้คุณน่ะ แต่ว่าโอ้แสงมันหย่อนมา เนี่ยบ่เห็น อืมเบื้องต้นข้างหน้าเต็มต้นมัน ไป มันสมขึ้นหมากอย่างปะ โอ้ มันเปรี้ยว เปรี้ยวก็ยังบักเมาเนี่ย โอ้ต้นเนี่ย ป้าทุนทุนทุนนู่นต้นนึงอยู่หุ่น ย่างไปหุ่น ย่างตรงไป โอ้ เมื่อกี้เราเดินลงไปผิดทางครับ พอเราเดินย้อนขึ้นมาเจอเยอะเลย เต็มต้นเออเออเออ ปอด ฮะ
ดูนู่นน่ะ เต็มต้นเลย
ปอดว่ามันสวนว่ามันเพาะปลูกไว้ อืม ฝากกระเป๋าเป็นกันเด้อ อันนั้นน่าจะหวานนั่นนั่นต้นนั้น ไปเบิ่งต้นนู้นดีกว่า ที่ห้อยคุ้ยเนาะ เขาเจ้ามาเลี้ยงคุ้ยอยู่ในห้วยในดอย ไหนต้นไหนเล็กต้นนี้เหรอ โอ้นี่ไง อันนี้เป็นไฟสียังนี่สี สีน้ำตาล อันนี้สีน้ำตาล ชิมดู สองลูก เนี่ย อืม เต็มต้นอะไรเนี่ย ต้นนี้ โอ้สีแดงสีแดง ไปดูสีแดง โอ้สีนี่งาม สีแดงมีแต่ต้นบักไฟหลายหลาย โอ้สีแดงต้นนี้งามครับจะ มีห้อยคนมาเลยนี่ห้อยคนเอาไม้มา ไม้มาซอยเอา ถ้าคนเอาไม้มาซอยต้นนี้ต้นนี้ก็น่าจะอร่อยนะ ปาด สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวไปชิมให้เบิ่ง อ่า สีแดง สองลูก จัดไป อืม นี่ใช้ได้ หวานอยู่ โอเคเดี๋ยวเอาต้นนี้ มานี่มานี่ นะครับเนาะทีนี้ เราก็ จะเดินทางกลับแล้วเรามาเจอหลายต้นนะครับแต่ก็มีต้นหวานแค่ต้นเดียวต้นเปรี้ยวต้องเยอะแยะแล้วก็ได้สีสียังเฮ้ย สียัง
สีแดง
สีแดงนี่สียังนี่
สีเหลือง
สีเหลืองก็ได้สีแดงก็สีเหลืองเนาะ ก็ได้นี่พร้อม อีบุก เฮ็ดยังกินเนี่ย
เอาไป เฮ็ด บุ๊กแคป
เฮ็ดบุกแคบว่าซั่น ไปเอากลับบ้านกัน